มาเว้ยมาเว้ยวันนี้มาอัปเดตโมจีนร้านเฮียฮอตช็อปชั้น2 สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีอะไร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 อาทิตย์ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วเนี่ย
เซนเซย่าก่อนเลยนี่ซูด
นี่ The King of the God นี่
ตัวนี้นะบันไดไม่ได้ทำ
หุย
นี่พี่จีนเขาทำออกมาเองเลย
พี่จีนนี่
พี่จีนเขาทำออกมาเลย
มาให้หายคิดถึงเลยเนี่ย
นี่บันไดไม่ได้ทำนะ
กี่บาท
4,600 มันจะมี
4,600
ชิ้นส่วนเหล็กนะ
แต่นี่นะโคตรดีเลยนี่ดู
นี่ดูปีก
โอ้โหสวยว่ะนี่เป็นทองสองเฉดนะเนี่ย
แล้วก็ มีฐานนะ
มีฐานให้มีชุดเกาะให้คือแปลว่าวางได้สองแบบอะเด
มี นี่ ใช่ได้สองอย่างเลยคืออย่างนี้
นี่เป็นแบบนี้
เป็นอย่างนี้อันหนึ่งเป็นตัวยืนอย่างนี้แล้วก็เป็นตัวคนยืน
ยืนเดี่ยว สามแบบเลยดีกว่า
มีโล่
อุ้ยเฮ้ยแต่รายละเอียดดีนะดูนี่
งานสวยมาก
นี่เมดูซ่า
อันนี้คือค่ายลิขสิทธิ์เขาเลย
อ๋อลิขสิทธิ์แล้วก็ตัวหุ่นเป็นแบบนี้
ดู body ก็เป็นเหล็ก เป็น die-cast
โหโคตรเท่เลย
ตัวสูงกว่าบันได
แต่ดูแล้วสูงแล้วดูแบบดีเลย
สูงกว่างานบันได
นะ
เพราะเขาไม่ได้ทำงานนี่พี่จีนเขาจัดเองเลย
บอกฉันอยากทำในสิ่งที่ฉัน
<laughs>
ให้ได้ 4,000 กว่าบาทนี่ ค่ายเดียวกันปะ
ใช่
อ๋อ
มันจะมีซาจิอันนี้ก็จะมีแกน object แล้วก็มีเลโอ
อ๋อมันออกมาพร้อมกันหมดเลยเหรอ
ใช่ออกมา3ตัวแล้ว
3 ตัวราคาเท่ากันใช่ปะ
ใช่ ใช่ใช่
นี่มาดูนะนี่นี่ นี่เห็นปะ
ซาจินี่ปีกแบบอลังการ
นี่ นี่ซาจินี่ อย่างเท่โอ้โหดูเท่ว่ะ
แล้วปีกมันเงา นี่ปีกมันใหญ่
เฮ้ยหลังๆนี่คือมาเล่นพวก
นี่ มันมาทำเซนไซย่าเนี่ย
เซนเซย่านี่คือมันก็แบบคนที่ชอบก็มาซื้อพวกนี้คือ
ใช่ใช่
มันสวยกว่าบันไดนะ
สวยกว่า แล้วมีนี่ดูปีกมันนะดูปีก
อลังคุ้มอ่ะ ถ้าเป็นบันไดนี่เท่าไหร่10,000 กว่าบาท
ใช่บันไดนี่ราคาตอนนี้โหด เป็นก๊อตด้วยนะโหด
นี่ดู
นี่
นี่เป็นม้า
อันนี้คือตัวม้ามันแล้วก็มีเสา
นี่เสา
เหมือนเสาโรมันนะ
เป็น object ใช่ไหม
เป็น object
แล้วก็หุ่นแต่คือดูตัวแล้วตัวมันยาวกว่าสูงกว่า
นี่ body มัน มันสูงกว่า
นะ
สูงเพียว
เนี่ยถ้าเกิดเป็นบันไดมันประมาณเนี้ยนะ
บันไดมันจะมันเล็กกว่านี้เตี้ยกว่านี้
เล็กกว่านี้เตี้ยกว่านี้หูยอย่างเดือด
แล้วหนักด้วยนะนี่เป็น body เหล็ก
เฮ้ยบอกเลยราคาเนี่ยคุ้ม
<laughs>
ตัวใหม่นี่ อันนี้
ชูลโตะ
ชาลูโตะ 2,500 มี object ด้วยนี่เทนคูเซนกินะแล้วก็มีนกนี่โอ้ยโทษนี่ อ๋อมันออกมานี่แล้วมี3ตัวนี่อย่างงี้ใช่ไหม5ตัว โอ้โห อันนี้ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งใช่ไหม
ค่ายเกตทอย
เกตทอยโอ้โหอย่างเท่นี่มีเมทัลบิวนี่ใช่ไหม
ใช่เป็นฟรีดอมตัวนี้
ฟรีดอมเฮ้ยงานดีวะ
ดีอยู่นะพี่เอาเรื่องเลย
นี่
เป็นฟรีดอมตัวนี้แล้วก็ปีกมันอยู่นี่
เอ้ย นี่กี่บาท
อันนี้ 5,000
5,000 เดินนี่
เป็นโครงเหล็กนะ
นี่มันเป็น Metal Build แต่คือดูงานสวยนะ คือเหมือน
เสร็จแล้วเป็นอย่างนี้
นี่
ดิสนีย์ด้วย
เดซินี่ออกมาพร้อมกันใช่ไหมน้ำหนักดีเลยคือ MC อ๋อ MC ที่ทำกษัตริยาใช่ไหม
ใช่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 
นี่อยู่แล้วนี่
ของดีของดีเนื้อพลาสติกดีนะ
ที่ทำน้องแคทน้องแคท
แล้วมันตอนนี้มันไม่หา
ตอนนี้หายไปเลย
หายไปเลยนะซื้อเก็บไว้
อันนี้คือ Destiny
นี่กล่องประมาณนี้ นี่กล่องประมาณนี้ ราคาเท่าไหร่ Destiny
Destiny นี่ 6,000
แต่มีปีกแสงมาให้
มีปีกแสง
นี่มีปีกแสง
จะมีปีกแสงให้
เฮ้ยคุ้ม 6,000
อันนี้ปีกด้านหลัง
นี่ backpack ปีกนี่
หลัง
นี่
แล้วก็มือก็มีสี
มี layer สีมาให้ด้วยนะมือเห็นปะ
ออกทองทอง
นี่ดูตัว
แน่นนะเนี่ย body แน่นปึ๊กเลย
แน่น
มีอาวุธปืนหัว
6,000 มีปีกแสง
มีปีกแสงเป็นทรงโซเลสโซเลส
นี่นี่นี่โซเลสมีปีกแสงสีแดงให้ เพราะปกติแล้ว Metal Build มันต้องซื้อ
ต้องซื้อปีกแยก
แยกออกมา
Amazing Exia
Amazing
เฮ้ย
Amazing
โอ้โห มาคราวนี้แบบของเยอะเรามาอัปเดต มีอาทิตย์นี้มาหาเฮียมีแต่ของหนักทั้งนั้น
มีหนักหนัก
มีแต่ของหนักทั้งนั้น Metal Build ผ่านไปแล้ว 2 ตัวนะเซนเซย่านะ แล้วก็นี่
เซนเซย่า
นี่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 1:60 8,700 บาท
อันนี้หนักนะ
หนักเหรอ
เดี๋ยวจะให้ดูหนักหนักตัว
รหัสมันคือ M02 เฮ้ย มาเป็นถาดใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
มาเป็นถาดนี่โอ้โหหนัก
อุ้ยเฮ้ยเฮีย
เก่งกล้ามแขน
1:60
โอ้โหเบลเริ่มเบลเริ่ม เอากล่องออก
อุ้ยเฮ้ย อันนี้น่าโดนเว้ย
ดูฐาน
ดูฐาน
ฐานก็ใหญ่แล้ว
ดูฐาน
ฐานมันแล้วมันหนักอะไรเนี่ย เนี่ยกล่องอะไร
นี่ไฟอ่ะ
อ๋อกล่องไฟ
ใช่
นี่ไงมีที่ชาร์จ
ไฟมันไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ
ชาร์จ USB
นี่แล้วก็เป็น
อาวุธ
อาวุธ นี่ดู
สวยนะเนี่ย
โอ้โหโคตรสวยเลยอะ โคตรสวยเลยอะเฮียขอดูได้ไหม
ได้ได้
นี่เฮ้ยถ้าใครอยากได้นะคือจริงๆแล้วดูแล้วนะเดี๋ยวต้องดูที่ตัวหุ่นว่าข้างหลังของมันนะมีปลั๊กก็เปล่า
อืม
ถ้ามีปลั๊กปุ๊บผมบอกเลยคุ้มชิปเป๋งมันไม่ใช่เป็น1:60เหมือนกันดั้มประกอบนะเว้ย อันนั้นคือ Perfect Grade ใช่ป่ะแต่อันเนี้ย
คือเหล็กพี่
มันคือ Metal Build 1:60ถูกป่ะเฮีย
ใช่ใช่
เออ
เขาแยกออกมาก่อนเดี๋ยวหัก
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยสวยจริง
หนักอยู่หนักอยู่ นี่เฮียยกดู
มันคือ Metal Build 1:60
แน่นนะเนี่ยข้อต่อ
คือถ้าเกิดเป็นของบันไดก็เท่าไหร่ประมาณ10,000อะ ใช่ไหมแต่เป็น1:60เอ้ย1
ใช่ใช่
ต่อ 1 1 ต่อ 100นี่ดู
1 ต่อ 100 นี่อาวุธมันก็สวยนะ
เนี่ย ผมบอกเลยนะดูเนื้องานผมมีตัวนี้นะแม่งเหมือนกันหนึ่งเหมือนกับของไอ้นี่เลยเหมือนของบันไดเลยแต่เป็น1:60บอกได้เลยนะมีเยอะไหมเนี่ยมีเยอะไหมเนี่ย
เขา อืม อืม มีอยู่3ตัว
ผมบอกเลยนะมาซื้อได้เลยใครชอบเต็มไม้เต็มมือเนี่ย
ใหญ่จริง
ดูดิ
แล้วจุดขยับ้
ของแท สีสวยเนี่ยแล้วก็ดีคอตัดเส้นมาให้ด้วยเนี่ย
หนัก แล้วไฟมันอยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้เลย
เฮ้ยอันนี้งาน ผมไม่
อยู่ข้างในอ่ะ
อันนี้ เปิดได้นี่เห็นไหม เปิดได้
อ๋อเปิ
นี่
ดฝาขึ้นมา
เปิดฝาขึ้นมาและเอาตาปฏิกรณ์
อ๋อใส่เสียบ
นี่ อันนี้ เสียบเข้าไป
นี่มันเสียบเข้าตรงนี้พี่
เออนั่นแหละ ของแท้ สวยว่ะ
นี่ยังขาดเขานะ
นี่
ใส่เขาเข้าไปอย่างนี้นะ
เฮ้ยแหลมแหลมคมคม
อ่า
คือ โคตรดีอ่ะอันนี้นะ ถ้าช่วงนี้ถ้าเกิดไม่ใช้ตังค์เอาอันนี้สอยไปเลยเนี่ยเฮ้ยสวยจริงดูดิ ดูดินี่เขาถ่ายรูปเก็บไว้เลยเดี๋ยวจะไปโพสต์เลย
ใหญ่นะเนี่ยใหญ่
ถึงใจ
เทียบกับ1 ต่อ 100นี่คนละเรื่องเลยนะเนี่ย
นี่ 1:100เนี่ย 1:100ถ้าเกิดเป็นเอ็กเซีย
ใช่ของบันไดใช่ตัวเล็ก
ธรรมดาเนี่ยจะประมาณนี้ นี่ เจอนี้ อันเนี้ยราคา 8,700 คุ้มนะและรายละเอียด detail ดูดิ สี ลิป ผมบอกเลยเดี๋ยวโพสต์คลิปไปเนี่ยหมดแน่ หมดแน่และอาวุธที่มันให้มาโคตรเยอะและนี่กระโปรงหลังนะเอ้ยไม่ใช่ดิอะไรวะเนี่ย
เยอะ ใช่
นี่
น่าจะกระโปรงหลังนะพี่
โหโคตรเยอะอ่ะ
นี่อาวุธ
นี่อาวุธดูดิ นี่กางออกได้นี่
แน่นๆ
อันนี้ปีกหลัง
โอ้ย มันเป็นอย่างนี้เสียบน่าจะเสียบอย่างนี้มั้ง เออ
เป็นปีกไงพี่
เฮ้ย ของแท้ไม่มี
<laughs>
นี่โล่ คือแม่งสวยจริงว่ะอันเนี้ย
อันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะเย็นๆนะ
อันนี้ นี่อันนี้เป็นมีดใหญ่ของมัน นะ คุ้มจัดเฮียบอกเลยคุ้มจัด นะ โอ้โหสุดยอดมีอีกไหมมีอะไรอีกไหม นี่ นี่
สวยจริง
สวยจริงนี่นี่เทียบกับมือ
ที่กับมือ
สุดยอดนะ นี่อันนี้มีนี่ผู้หญิง 1:10 1:12นะ นี่ นี่
เก็บเขาก่อน
ATK Girl นะอันนี้นี่
ค่ายเดียวกัน
ค่ายเดียวกัน
อันนี้ออกเนี้ยน่ารักนะ
นี่แต่มันได้2ตัวใช่ไหม
อันนี้ก็ได้2ตัว
โอ้โห นี่ 1,500
มีไฟด้วย
นี่ข้างใน
ไฟฉาย
มีไฟฉาย
นี่ นี่อย่างนี้ โคตรเดือด โคตรเดือดอันนี้สวยจริง
แต่อันนี้สวยพี่
สวยจริง
นี่ไม่พอนะยังมีตรงนี้อีกตรงนี้ก็หนัก <laughs> ตรงนี้ก็หนักนะนี่ไฟ
นี่มีเบสนี่
เป็นกล่องเลย
อ๋อมันเหมือนกับไอตัวหนึ่ง
เหมือนไอ้พวกแคมเฟอร์ไหมที่มันมีไฟเป็นกล่องให้มัน
ชื่อ มัน
ชาร์จในตัวเนี่ย
ใช่
ชาร์จได้เนี่ย
อันนี้บอกเลย เดี๋ยวเฮียเก็บไว้ผมตัวหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวมาเอาอาทิตย์หน้า
สวยสวยตัวนี้สวย
ซื้อไปรีวิวดีกว่าวะ
นี่ผมถ้าผมไม่ได้ไอเสียไปนี่ผมเอาอันนี้ไปแทนเลย
<laughs>
โคตรเด็ดอ่ะบอกเลยตัวนี้เด็ดจริง
แล้วมันหนักด้วยนะมันหนัก <laughs> หนักนะเนี่ย
กิโลดีพี่
มันหนักนะไม่ใช่เบา
2 โล 3โลต้องมีอ่ะเฮ้ยตัวเนี้ยสวยผมบอกเลยใครจะซื้อ Metal Build นะตังเหลือแล้วแม่งใหญ่กว่าแล้วได้อาวุธเยอะมาก
มันได้
คือ
เป็น PG เลย
แม่งเป็นอย่างเงี้ย แล้วอยู่แบบเหมือนตีจูเอียะเลยมึงไง
<laughs> เป็น
นะ
PG เลยเนี่ย
โหสุดยอดนี่ช่วยเฮียเก็บก่อน
มีคู่มืออยู่ข้างล่างด้วย
มันไม่ต้องมีอะไรมากเพราะมันเป็นสำเร็จโอ้นี่เดี๋ยวจะให้ดูรูป
แต่เฮียวัง
นี่ดูรูป อลังการปะล่ะ
แหลมทั้งตัว
เออ
เห็นดิ
เนี่ย
นี่เขามีบอกวิธีหมดเลย
เปิดปุ๊บนี่แล้วใส่ตาเอ้ย เหมือนมีไฟปะ นี่ มีรีโมทด้วย
<laughs> ใช่ใช่รีโมทด้วยแล้วมีกล่องชาร์จ
เออสุดติง สุดติงนี่ทุกคน มีเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่390
นี่มีอันนี้
บาท
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น มีกันดั้ม นะนี่มี1:100เนี่ย
สาคุ
ซาคุ นี่อลิสมีนี่ 3,800ใช้ได้อยู่นะ ถ้าใครสนใจมาเลยครับผมชั้น2 Hot Shop คือโคตรเด็ดอะมีอะไรอีกไหมหมอนัง
แล้วก็มี เนี่ยแลนสล็อตเป็นโมโช
โมโช
โมโชแลนสล็อต
7,900นี่อะไรเนี่ยนี่คืออะไร
ไอ้นี่โอเมก้าไง
โอเมก้า
หลอดแอทเท หลอดแอทเทตัวนี้มันจะมี
นี่ RA93 Fighter นี่เห็นไหม
ใช่ใช่ นี่มันจะมี decal น้ำให้นิดนึงนะ
อืม
นี่ decal น้ำให้ด้วย
อืม
หลอดแอทเท
นี่แอเรียลสีแดงนี่เป็นสี
สี metallic
สวยดีนะสี metallic
ทองก็สวย
สีมุก เออ
แต่ผมชอบตัวนี้นี่
นี่
ผมชอบตัวนี้ลองดูนะ
นี่ ไฮนิวหน้าตาแปลกๆนี่มี base มาให้
ดูฐาน แล้ว decal น้ำ
decal น้ำ นี่ นะ
มันชัดไงเนื้ออะไรร่องมันชัด
สีม่วงสวยนะ
มันชัด
นี่
นี่เดี๋ยวนี้งานทีมเขาลองชัดมากเลยนะพี่
หน้ากล่อง นี่ดูกล่องดูนี่ดูนี่รายละเอียดมี
มีนกด้วยตัวนี้มีนก
นี่ ไอ้ตรงที่เก็บ funnel ปีกหลังมันดูเท่เนี่ยทำเป็นนกได้ใช่ไหม
นี่นกปีกข้างหลัง
อันนี้กี่บาท
290
290ตายแล้ว
เบาๆเบาๆ
เบาๆใคร ไม่มีงบไม่ถึงเป็นทางเลือกได้นะ
เล่นขำๆ
บอกได้เลย ขำๆนะ ใครชอบใหญ่ๆก็เม้งนี่อีวาเกเลียน
ใช่
นะ
นี่นะอันนี้รีกลับมานะ
อันนี้นี่
Double X
มีใบพัดด้วย
เฮ้ย
ของดาบัน
อ๋อของดาบันแต่ทำกล่องเป็นแบบนี้เหรอ นี่
ดาบัน
รุ่นแรก
นี่ นี่
ตัวนี้จะ มี
Double X
จะมีปีก
อัน1:100เหรอ
อย่างเงี้ย1:100 MG ไง
นี่นี่
มีปีกมี เหมือนลายมุ้งลวดอ่ะ
ลายรังผึ้ง
ได้เลยขอบคุณเฮียมากครับ
ครับ
บอกเลยไม่ได้มากับเดือนมาคุ้มอิ่มๆเลยนะไปนี่มีเยอะไปแล้วครับผมขอบคุณ
ครับครับ
ชั้น2 ติดกับแม็กฮอตช็อปฮอตช็อปมีคนบอกว่า
ฮอตช็อปฮอตช็อปติดแม็กครับ
ขอเพจร้านก็ฮอตช็อปก็หาฮอตช็อปไง
แต่ต้องติดกันนะถ้าวักไม่หาไม่เจอต้องติดกัน
โอเค ได้เลยไปดีกว่าขอบคุณครับเฮีย
ครับครับสวัสดีคร
บ๊ายบายสวัสดีคัรับ
บ
เจอกันคลิปหน้า